ไอ้ที่ครูอธิบายอยู่หน้า38
เริ่มที่หน้า 38 เลย ไปดูหน้า 42 43 จะเป็นตัวสรุปทั้งหมดเลย
วิธีที่หนึ่งเหรอจ๊ะ วิธีที่หนึ่งค่ะ
คือนับ
6 เสียง
สเกล major เป็น minor ครับ
ตัว
เดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงว่า ครึ่งเสียงนี่มันยังไงดูจากตรงไหน
ครึ่งเสียงคือนี่ครับ
เสียงครึ่งตรงไหน
เนี่ยระหว่างอันเนี้ยมันห่างกันครึ่งเสียงระหว่างอันเนี้ยมันห่างกันครึ่งเสียง
อ๋อเรียกครึ่งเสียง อ๋อดูเสียงนี้ขึ้นไป
ครึ่งเสียง ครึ่งเสียงครึ่งเสียง คือบนคีย์เปียโนอะครับ ทุกลิ่ม มันจะห่างกันครึ่งเสียงหมด
อ๋อแต่ถ้าข้างล่างอย่างนี้ไม่ใช่ครึ่งเสียงถ้าขึ้นข้างบนเนี่ยครึ่งเสียงถ้านับตาม
ถ้า นับอย่างเงี้ย
ครึ่งเสียงมันจะต้อง
ไม่ใช่ครับ มันต้องนับสลับฟันปลาเรียงไป
ครึ่งเสียง
ใช่ครับ นับเรียงไป จะเป็นครึ่งเสียง
อันนี้นับหกใช่ไหมจาก major ไป
นับ 6
minor
ใช่ครับ นับตัวที่ 6 ของสเกล major นั้นๆ
และที่อาจารย์บอกสามที่ว่ารวมแล้วเป็นสาม
3 คือชื่อโน้ต
อะไรสาม
คือนอกจากนับถูกแล้วอะครับ เราต้องดูชื่อโน้ตด้วย
ก็เป็นสาม
ชื่อโน้ตตัวอักษรของโน้ตต้องห่างกัน 3 ตัว
อ๋อห่างกันสามตัว
ใช่อย่างเช่น C กับ E C กับ E flat ตัวอย่างไหมครับ C minor กับ
อ๋อ
E flat major เนี่ย ทำไมถึงตอบ D sharp ไม่ได้ เพราะ C D มันแค่ 2 ต้องเป็น C D E
อ๋ออ๋อ
คือถ้าสังเกตดูหน้า 42 43 ก็ได้ครับ ในทุกๆคีย์ถ้าเรานับตัวโน้ตจาก minor ไป major A B C E F G B C D F G A มันจะห่างกัน
3 ตัว
เป็น 3 ตัวตลอด นะครับ หน้า 42 43 จะสรุปไว้เลยว่าอะไรคู่กับอะไร โดยหน้า 42 จะเป็นคีย์ทาง sharp ส่วนหน้า 43 จะเป็นคีย์ทางแฟลตนะครับ มันก็สรุปไว้แล้วว่าอะไรคู่กับ major minor อันนี้คือวิธีการหาครับ 3 วิธี ซึ่ง ก็อธิบายสำหรับคนที่มาสองครั้งล่าสุดก็ อธิบายแบบนี้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ต่อมา minor มันก็จะโดนแยกประเภทด้วย มันจะไม่ได้มีชนิดเดียว
เดี๋ยวนะคะครูเมื่อกี้นี้บอกว่าวิธีที่สามง่ายที่สุด
ก็คือดูในหนังสือ
อ๋อ ก็ไม่ต้องคิดใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ต้องคิดฮะลอก
ใช่ แล้วเวลาแล้ว
แต่วิธีนี้จะอธิบายในกรณีที่มันไม่มีหนังสือให้ลอก
คือกรณีที่วิธีที่สามนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ คืออันนี้จะสรุปไปเลยอย่างเช่น C major เป็น relative กับ A minor F major เป็น relative กับ D minor คือคำว่า relative คือทั้งสอง key major minor จะใช้ sharp flat ร่วมกัน เหมือนใช้นามสกุลร่วมกัน
และที่เราต้องคิดนี่เป็นเพราะ อะไร
เพราะถ้าเราอยากเขียน minor เราก็ต้องรู้ว่า
แล้วเสียงมันจะเพราะเหมือนกันไหมครู
ถ้าเราจะเขียน minor
เสียงมันจะเหมือนกันฮะถ้าเป็น
เวลาเราเล่นนะคะ
natural minor เพราะว่าโน้ตมันเหมือนกันไงฮะ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวอันประเภทแรกนะครับ ที่ของสเกลคือประเภทที่ 1 คือ natural minor natural minor คือตามชื่อเลยตามเมื่อ